เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้สัตว์หลากหลายชนิดกัน มาดูซิว่าจะมีสัตว์อะไรบ้างนะ นี่เลย เป็ดกาบกาบ นี่ก็คือลูกเป็ดสีเหลือง กาบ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  นี่เจ้าลูกเป็ดตัวเล็ก ลูกเป็ดกาบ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  เป็ด duck เป็ด duck และนี่ก็วัว มอ มอ วัวร้อง มอ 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 วัว cow วัว cow ต่อไปก็หมูอุดอุด หมูอุดอุด อุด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  อุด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  หมู pig หมู pig และนี่ก็คือแกะนั่นเอง แกะชอบอยู่กันเป็นฝูง แกะ แบะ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  แกะ แกะ sheep แกะ sheep และนี่ก็คือแพะ แบะ แบะ แพะมีเขาสองเขา แพะ goat แพะ goat ตัวต่อไปก็คือม้า ฮิฮิฮิ ม้าวิ่งเร็ว ม้า horse ม้า horse ตัวใหญ่ๆแบบนี้ก็คือช้าง ช้างเปรนเปรน ช้างตัวใหญ่ ช้าง elephant ช้าง elephant โอ้โห เสือ ฮ่าฮ่า เสือ tiger เสือ tiger และนี่คือม้าลาย ม้าลายมีตัวสีขาวดำ ม้าลาย zebra ม้าลาย zebra คอยาวๆแบบนี้ก็คือยีราฟ ยีราฟตัวสูงและคอยาว ยีราฟ giraffe ยีราฟ giraffe.